สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชบาสครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวโปรแกรม C-Panel Edition นะครับ ที่ใช้สำหรับห้อง Sig โดยเฉพาะนะครับตัวนี้ไม่ได้มีจัดจำหน่ายนะครับ ก็คือออกแบบมาเพื่อใช้ในการเทรดแบบ Signal นะครับ โดยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท forex thai investing นะครับ dot com อ่า forex thai investing dot com นะครับ เข้ามาเราก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Expert Advisor อี เอ นะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อที่เข้าสู่หน้าดาวน์โหลดตัว อี เอ นะครับ หน้านี้ก็จะรวบรวมตัวโปรแกรมเทรด โปรแกรม อี เอ ไว้ทั้งหมดนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ อ่า เลื่อนลงมาหาคำว่า C-Panel Edition นะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ อ่า C-Panel Edition ฟรีสำหรับสมาชิกห้อง Private Signal วี ไอ พี นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ สำหรับสมาชิก อ่า ตัวนี้ก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ ที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด อ่า พอดาวน์โหลดแล้วปุ๊บเนี่ย ไฟล์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ซ้ายมือ อ่า ตัวนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ให้คลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ตรงนี้หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ อ่า แบบนี้ ถ้าใครใช้ไม่ได้ใช้ WinRAR นะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนกัน แต่จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นโฟลเดอร์มี เอ็ม คิว แอล สี่ เหมือนกันนะครับ เอ็ม คิว แอล โฟร์ เช่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ zip เราจะแตกก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ อ่า จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เหมือนกันนะ ให้เรากดยุบหน้าเว็บไปก่อนนะครับ เพื่อเห็นหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ หน้าเดสก์ท็อปว่างๆนะครับ อ่า แล้วเราจะลากทำการลากไฟล์ลงไปใส่หน้าจอนะครับ โดยการคลิกที่ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาที่หน้าจอว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวนี้ ไฟล์ก็จะทำการแตกไปเป็นโฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อน อ่า มันจะเป็นไฟล์นี้ ได้ไฟล์นี้มานะครับ อ่า เป็นไฟล์โฟลเดอร์สีเหลืองนะครับ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ อ่า ตัวนี้เราก็ปิดไป อ่า แล้วเราดับเบิลคลิกเข้าไปดูด้านในก่อนครับ ว่าข้อมูลมาไหมนะครับ อ่า ก็จะมีข้อมูลตามนี้นะครับ โอเค อ่า เราไม่ต้องเข้าไปด้านในหรือยุ่งเกี่ยวนะครับ ให้เราปิดไปนะครับ เพราะเราจะ Copy ตัวโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ อ่า โดยเราคลิกขวานะครับ Copy นะครับ อ่า คลิกขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับ อ่า ให้เราคลิกขวาแล้วก็ Copy อ่า เสร็จแล้วให้เราเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ของเราขึ้นมานะครับ อ่า โปรแกรมเทรดของเราขึ้นมานะครับ ให้เรา แล้วเราคลิกไปที่ไฟล์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมย่อก่อนนะครับ อ่า เราคลิกไปที่ไฟล์ ปึ๊บ แล้วก็ Open Data Folder นะครับ เพื่อเราจะเอาโฟลเดอร์ที่เราก๊อปมาไปวาง จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ หน้าต่างนี้จะมีโฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ อยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้มีอยู่แล้ว ก็ให้เราคลิกขวาที่ว่างนะครับ ก็คือเราจะวางทับนั่นเองนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ว่างๆเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับ แล้วก็เพจวางลงไป อ่า ก็จะถามให้ replace ทับนะครับ บางคนไม่ถามก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าบางคนถามก็กดไปได้เลยนะครับ replace ได้เลย อ่า สำหรับใครที่เคยลงตัว อี เอ มาก่อนหรือใช้ C-Panel Version ก่อนหน้ามาแล้วนะครับ อ่า มันก็จะถาม อ่า ให้ทับไฟล์นะครับ ตัว Library มันจะทับไม่ได้นะครับ ก็ให้ติ๊กนะครับ แล้วก็ skip ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่า อี เอ ของเราเนี่ยเข้าหรือยังนะครับ โดยการเช็คที่แถบ Navigator นะครับ แล้วก็คลิกขวา Expert Advisor แล้วก็ Refresh นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ Expert Advisor นะครับ ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็ Refresh หนึ่งทีนะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น C-Panel Edition นะครับ อ่า แสดงว่า อี เอ เราติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานก็แค่คลิกค้างไว้แล้วลากใส่กราฟครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ อ่า ก็จะขึ้นสู่หน้านี้นะครับ อ่า หน้าแถบ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบ about นะครับ about นี่ก็คือบอกข้อมูลนะครับ รายละเอียดครับ คลิกเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็ไลน์ติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับ ที่สำคัญก็คือแถบ Common ครับ เราจะต้องติ๊กแถบ Common นะครับ แล้วก็มาติ๊ก Allow Live Trading ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Allow ดี แอล Import ครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องติ๊กสองตัวนะครับ ในแถบ Common อ่า แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นทำงานแบบนี้นะครับ ถ้า ไอ ดี ใคร Active แล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ Active จะแจ้งว่า ไอ ดี ยังไม่ได้ Active นะครับ จะไม่ขึ้นหน้าต่างให้นะครับ สำหรับใครที่ติดตั้ง อี เอ ใหม่นะครับ ถ้ายังบนขวานี้ยังไม่เป็นรูปยิ้มนะครับ ก็แสดงว่าตัวโปรแกรมยังทำงานไม่ได้นะครับ มันจะเป็นรูปหน้าบึ้งอยู่นะครับ ที่ปุ่ม Auto Trading ด้านบนของ เอ็ม ที โฟร์ ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสีแดงหมายความว่ายังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราคลิกหนึ่งทีจะเป็นสีเขียวจะทำงาน แล้วก็จะเป็นรูปยิ้มเรียบร้อยนะครับ อี เอ ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับติดปัญหาด้านการติดตั้งหรือมีคำถามนะครับ แอดไลน์ Forex Trading มาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ